ครับพบกับช่องน้องเมยพาเพลิน น้องเมยอยู่ไหน น้องเมยพาเพลินอยู่ไหนคะ นี่เองอ่ะ วัวก็มาขอ เอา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  เอาเต้นเข้าจังหวะหน่อยน้องเมย โอ้อาหารเสริมอะไรน้องเมย เอาเอาไปไหมไปกับคุณตาไหม ไล่วัวไปทุ่งนากับคุณตาไหม มาแกง อ่าเดี๋ยวนี้เลย อืม ไปน้องเมยก็ไปด้วยกันไป